ผม จำเนียนยอมประโคนครับ เป็นผู้เชื่อประมาณ7 ปี อยู่โบสถ์เก่า ก็อย่างนี้แหละครับเหมือนเดิม คริสเตียนเช้าชามเย็นชาม มารู้จักนิวายประมาณ6 เดือนครับ ได้ครอบครัวกลับคืนครับ ขอบคุณอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยอาจารย์รุจี อาจารย์เสวรุณนะครับ หลายอย่างครับ เกิดขึ้นในครอบครัวแต่เราก็ยังยึดมั่นและก็หาทางออก ก็ได้ฟังเทศอาจารย์คมเอกแล้วก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ แม้กระทั่งตัวผมเอง ซึ่งความมั่นใจสูง แล้วก็ทำให้ครอบครัวเกือบจะเสียลูกชาย ซึ่งตอนนี้ได้ลูกชายกลับคืนแล้วครับ ขอบคุณครับ ก็ แทบจะเป็นตัวแทนได้ครับตอนนี้เขากระทั่ง ก่อนจะมาเนี่ยน้องไปสอบสัมภาษณ์เรียนครับ บอกพ่อไม่มีตังค์นะลูก เดี๋ยวไม่เป็นไรพ่อ เดี๋ยวหนุ่ยขายมอเตอร์ไซค์ส่งน้องเอง ก็มันเป็นอะไรที่ ไม่เคยได้รับ จากการเชื่ออย่างนี้ครับ แล้วพอมาอยู่ผูกพันตัวกับนิวายประมาณ6 เดือนนี้มันเปลี่ยน ถึงขั้นว่า จะอยู่นิวายจนตายครับขอบคุณครับ